ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 ในระหว่างวันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2564 เพื่อสมทบทุนบูรณะหลังคาอุโบสถวัดดงเมืองน้อยกองละ 300 บาทหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน ทอดถวายณวัดดงเมืองน้อยตำบลดงเมืองอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคามกำหนดการในวันพุธที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์เวลา 8 นาฬิกาต้อนรับต้นกฐินจากหมู่บ้านต่างๆพิธียกยอดฉัตรเจดีย์บูรพาจารย์เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนาบุญ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งเมืองมหาสารคามวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 11 เวลา 7 นาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์แห่องค์มหากฐินรอบพระอุโบสถเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสเป็นอันเสร็จพิธี ท่านสามารถร่วมทำบุญได้โดยตรงที่วัดดงเมืองน้อยตำบลดงเมืองอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคามหรือท่านจะโอนทำบุญผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ในชื่อบัญชีวัดดงเมืองน้อยเลขบัญชี 020 064 775 194 และติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระปลัดจิรพงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดงเมืองน้อยโทรศัพท์ 081 079 3139